สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็มารีวิวส่งงานนะครับ เป็นงานลูกค้าส่งมาเซตระบบใหม่นะครับ ก็รีวิวให้ดูแล้วก็รีวิวให้ลูกค้าด้วยนะครับ เป็นวิธีการเล่นรถนะครับ คันนี้นะครับส่งมาจากคุณเก่งระยองนะครับ ก็ส่งมา 2 คันมีรถ 10 ล้อกับรถแมคโครคันนี้นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วรอมารับวันนี้นะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่า ระบบมันเล่นยากนะครับ ก็คือทางเจ้าของเดิมเขาเซตมานะครับ แล้วก็ทางลูกค้า บอกว่า เล่นยากอยากให้เซตใหม่นะครับ เอาแบบเล่นง่ายๆนะครับ ผมก็เซตใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาเซตไม่นานนะครับ แล้วก็ค่าเซตไม่แพง นะครับ ก็มีการย้ายสายที่ตัว receive นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เซตตัวรีโมทใหม่นะครับ ในส่วนของตัวรีโมทเนี่ย ผมก็ ไม่ได้แก้อะไรเยอะนะครับ ก็คือ ในส่วนของตัว model type นะครับ ผมไม่ได้แก้นะครับ เพราะว่าปกติผมจะไม่ได้ใช้ ตัว type นี้นะครับ ผมจะใช้อีกตัวหนึ่งผมจะใช้เป็นตัว type นี้นะครับ ซึ่ง type เนี้ยมันจะไม่มี attitude นะครับ ก็คือถ้าเราเข้ามาดูใน auxiliary channel ตรงนี้นะครับ มันจะไม่มี attitude ติดอยู่ที่ช่อง 5 นะครับ attitude ก็คือมันเป็น เหมือนเซ็นเซอร์วัดความสูงของตัวลำนะครับ ก็คือจริงๆ attitude เนี่ยสามารถย้ายไปไว้ช่องอื่นได้นะครับ ย้ายไว้ช่อง 9 ช่อง 10 อะไรพวกเนี้ย นะครับ ก็ เบื้องต้นคันนี้นะครับ ใช้ model type เดิม แล้วก็ มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ช่องที่เหลือ อยู่คันนี้จะมีเหลือ 2 ช่องนะครับ ใช้ receive R9D นะครับ เหลือ 3 ช่อง ก็คือเหลือช่อง 2 เหลือช่อง 2 ก็คือตัวนี้ เหลือช่อง 2 1 ตัวนะครับ ซึ่งปกติแล้วเราจะ ผมจะเอาไว้กับระบบยก dump นะครับ เราใช้ช่อง 2 แต่ว่าอันเนี้ยก็คือไม่มีระบบยก dump เราก็ไม่ได้เซตให้ก็คือช่อง 2 ตอนนี้ว่างอยู่นะครับ ที่ตัว receive แล้วก็จะมีช่อง 8 ซึ่งผมเซตเป็นสวิตช์ D ก็คือตัวนี้ ช่อง 8 ว่างอยู่นะครับ แต่ว่าช่อง 8 เนี่ยที่ตัว receiver มีสายเสียบอยู่เข้าใจว่าเป็นสายไฟเลี้ยงของตัว น่าจะเป็นชุดเสียงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เห็นต่อขึ้นไปที่หัวเก๋งนะครับ ก็สามารถถอดออกได้แล้วก็หาไฟเลี้ยงใหม่นะครับ ส่วนช่อง 9 อันนี้อีกช่องหนึ่งที่ยังว่างอยู่นะครับ ยังไม่ได้เสียบ นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวช่อง 9 ผมเซตเป็นสวิตช์อะไรสักอย่างใส่ไปให้นะครับ เป็นสวิตช์ A แล้วกันนะครับ ช่อง 9 ใส่เป็นสวิตช์ A ไว้ให้ ก็คือสวิตช์ตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเอาไปเสียบ receive เพิ่ม เสียบอุปกรณ์เพิ่มจาก receive ช่อง 9 ได้เลยนะครับ โอเค ก็ในส่วนของฟังก์ชันการเล่นนะครับ ก็คือเราเปิดรีโมทนะครับ เปิดรีโมทเสร็จแล้ว เสียบแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้เป็นสวิตช์ของเดิมที่ เขาทำไว้นะครับ ก็คือเปิดสวิตช์จากตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเปิดสวิตช์อันนี้ผมเป็นแบต test นะครับ ก็คือลอยๆไว้ให้ดูว่าเราเซตระบบเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องอื่นก็คือเป็นเรื่องของลูกค้านะครับ ลูกค้าให้ scope งานมาเท่านี้นะครับ โอเค วิธีการสตาร์ทเล่นนะครับ ก็คือใช้ปุ่ม stick ตัวนี้นะครับ โยกไปทางซ้ายทางขวานะครับ โยกขวาสตาร์ทเครื่อง โยกไปทางซ้ายจะเป็นเสียงแตรนะครับ โยกมาทางขวาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นดับเครื่องนะครับ รถคันนี้มีเกียร์ มีชุดไฟ ส่องสว่างนะครับ แล้วก็มีชุดเสียง ก็จะมีประมาณนี้ ตัวเกียร์ก็คือจะใช้สวิตช์ E ตรงนี้นะครับ สวิตช์3 step ไปข้างหน้าสุดนะครับ เป็นเกียร์1นะครับ ตรงกลางเป็นเกียร์ว่างนะครับ ดึงเข้าหาตัวเป็นเกียร์2นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ผมใส่เกียร์ว่างนะครับ คือเกียร์เนี่ยเราจะคาอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ หรือเราจะคาไว้เกียร์1ตลอดก็ได้นะครับ ถ้าใส่เกียร์ว่าง ลองดูลอง test ที่เกียร์ว่างดูก่อนนะครับ โยก stick ขับเคลื่อนรถนะครับ เสียงมอเตอร์ทำงาน เสียงเกียร์ทำงานนะครับ แต่ว่ารถไม่วิ่ง นะครับ ถ้าใส่เกียร์1นะครับ ลูกค้าสามารถใส่เกียร์ค้างไว้ได้เลยนะครับ เกียร์ไหนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าเราดันแล้วดัน stick แล้วรถไม่วิ่งก็ให้มาเช็คที่เกียร์ก่อนเลยนะครับ ผมค่อยๆโยกนะ พื้นที่มีน้อย ต้องเบาๆครับ เดี๋ยวรถตก โอเค เกียร์2ไม่ต้อง test นะครับ เอาไว้ที่เกียร์1แล้วกัน แล้วก็จะมีสวิตช์อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสวิตช์ตัด ระบบเดินรถนะครับ ก็คือสวิตช์ H ตัวนี้นะครับ ถ้าเราโยกสวิตช์ดึงเข้าหาตัวนะครับ คือสวิตช์ H น่ะมันจะอยู่ตำแหน่ง on ตลอดนะครับ นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เราโยก stick เดินรถเนี่ย รถมันจะสามารถวิ่งได้ตลอดเลยนะครับ ถ้าไม่คาอยู่เกียร์ว่างนะ คาอยู่เกียร์1เกียร์2เนี่ยนะครับ รถวิ่งได้ตลอดเลยถ้าเราโยกนะครับ แต่ในกรณีที่เราใส่เกียร์ไว้แล้วนะครับ แล้วเราอยากจะเบิ้ลรถนะครับ เราก็ยกสวิตช์ H ตัวนี้ขึ้นนะครับ พอดีผมถ่ายมือเดียวเดี๋ยวผมหาที่เกาะสวิตช์ H ตัวนี้ก่อนนะครับ ให้มันยกขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมลอง โยกคันเร่ง test ให้ดูนะครับ จะสังเกตว่ารถไม่วิ่งนะครับ แล้วก็มอเตอร์เกียร์ไม่ทำงาน นะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าเราปล่อยสวิตช์ H ตรงนี้นะครับ รถก็จะวิ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ใช้สติ๊กด้านนี้นะครับ ก็ไฟเลี้ยวทำงานปกตินะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ฟังก์ชันสวิตช์ของไฟนะครับ ควบคุมด้วยสวิตช์ C นะครับ ต้องมอง ด้านนี้นะครับ ถึงจะเห็น สวิตช์ C นะครับ ดันขึ้นสุดนะครับ แล้วก็ดึงลง นะครับ ดันขึ้นสุด แล้วก็ดึงเข้าหาตัวนะครับ จังหวะไฟก็จะเปลี่ยนไปไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ไฟหน้า สวิตช์ C ตัวนี้ค่อยๆดึงช้าๆนะครับ ดึงมาสุดแล้วค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วค่อยกลับ เป็นฟังก์ชันสวิตช์ของระบบไฟนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตามที่แจ้งนะครับ ลูกค้าก็จะมี Channel ที่ว่างอยู่ก็คือ Channel 2 Channel 2 ก็คือตัวนี้ นะครับ แล้วก็ Channel 8 Channel 8 เป็นสวิตช์ D ตัวนี้ที่ยังว่างอยู่นะครับ แล้วก็ Channel 9 อ้าว Channel 9 ไม่ทำงาน Channel 9 ผมเพิ่งเซตเมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูให้ทำไมไม่ทำงาน Channel 9 อ่ะ ผิด Channel 9 เซตเป็น VRA นะครับ ไม่ใช่สวิตช์ A โอเค เดี๋ยวกลับไปดูใหม่ ดูที่กราฟใหม่นะครับ Channel 9 โอเค ทำงานแล้วนะครับ ก็เหลือ Channel 2 Channel 8 Channel 9 นะครับ ที่เป็น Channel ว่างอยู่นะครับ สามารถเสียบต่ออุปกรณ์ไปใช้งานได้เลยนะครับ ก็คันนี้นะครับ น็อตล้อหายนะ แล้วก็ บังโคลนหลัง หมดอายุนะครับบังโคลนหลังหมดอายุ ก็คือมันหักเมื่อกี้นี่แหละ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีรอยร้าวแล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง มีรอยร้าวแล้ว จะแตกแล้ว ก็โอเคครับรีวิวให้ดูกันประมาณนี้เป็นรีวิวส่งงานนะครับอ่ะแล้วก็ดูแมคโครอีกคันหนึ่งนะครับที่เพิ่งทำเสร็จไป พอดีลูกค้าขอให้ติดตั้งชุดภายในหัวเก๋งนะครับก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอลูกค้ามารับก็คือ ตัวเนี้ยมัน จริงๆมันไม่ตรงรุ่นนะครับก็คือเป็นชุดห้องของแคทนี่แหละแต่ว่า ขนาดมันไม่แมทกันนะครับขนาดของหัวเก๋งกับตัวชุดภายในมันไม่แมทกันเท่าไหร่ ก็โอเคฝากไว้ประมาณนี้ครับ